โลกใบนี้หรือบ้านของเรานะครับ เป็นสิ่งที่สวยงาม ผมเห็นว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง มันมีความสำคัญ มันมีคุณค่าในตัวของมันเอง โลกใบนี้ที่มันน่าอยู่ เพราะมีทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ที่เชื่อมถึงกัน จึงทำให้มันเป็นโลกที่สมบูรณ์แบบอย่างในวันนี้ครับโลกที่สวยงามไม่ได้มีแค่เธอกับฉัน โลกที่สวยงามต้องมีดอกไม้มีพระจันทร์ มีพระอาทิตย์ส่องแสงเรืองรองมีนกร้องเพลงให้ฟัง มีแสงดาวค่ำคืนมีเสียงกบน้อยคอยเตือนพระจันทร์ ไม่ใช่มีแค่เธอกับฉันแต่เรามีกันและกัน โลกที่ดูสวยงามสดใสเพราะมันก็เป็นอย่างนี้ อยากให้มีภูเขา มีทะเล มีปลาวาฬโลมาตัวใหญ่ อยากให้ท้องฟ้ามีสายลม เมฆกลมลอยบนนภา อยากให้เด็กน้อยได้ร้องเพลง ส่งเสียงไปในแววตาให้คนบนฟ้านั้นได้ยินว่าฉันนั้นรักทุกสิ่ง ท้องทะเลจะสวยต้องมีทรายด้วย เธอ รู้ไหม ท้องนภาจะสวยต้องมีดาวด้วย เธอรู้ไหม ภูเขาคงไม่สวยต้องมีต้นไม้ด้วย เธอรู้ไหม เสียงที่เธอได้ร้องเพลงที่ได้ฟังขับกล่อมภายใน อยากให้มีภูเขา มีทะเล มีปลาวาฬโลมาตัวใหญ่ อยากให้ท้องฟ้า มีสายลม เมฆกลมลอยบนนภา อยากให้เด็กน้อย ได้ร้องเพลง ส่งเสียงดังในแววตา ให้คนบนฟ้า ได้ยิน ว่าเรานั้นรักทุกสิ่ง ให้คนบนฟ้า ได้ยิน ว่าฉันนั้นรักทุกสิ่ง
ทุกๆสิ่งจะคงอยู่ได้ ก็เพราะมีกันและกัน โลกนี้ถึงสวยงาม ใช่ไหมครับ
อยากให้เด็กน้อย ได้ร้องเพลง ส่งเสียงดังในแววตา ให้คนบนฟ้า ได้ยิน ว่าเรานั้นรักทุกสิ่ง ให้คนบนฟ้า ได้ยิน ว่าฉันนั้นรักทุกสิ่ง